เนี่ยกำลังขึ้นนะเนี่ย ขึ้นมาเต็ม เต็มสนามรถสนามเนี่ยนะ เต็มมองนี้นะเห็นบ่เนี่ย ตรงไปนั่นเนี่ยป้านี่คอยสิคอยสิไปเบิ่งอันคอยสิเบิ่งตอนแรงว่าเห็ดถั่วหลายหลายนะป้านี่ข้างข้างในนี่คอยสิไปเบิ่งอัน อันนี้ แม่นเบิดเดียวคิดว่าแม่นเห็ดดำมันสิขึ้น ในเห็ดถั่วที่เน่าตายอัน ทางบักหลายแต่ว่าติดถนน ซึ่งสนามเลยเนี่ย ถนนอยู่ทางถนนอยู่ทางคุณ เห็ดถั่วมันเยอะมากอดไม่ได้ที่จะทำวิดีโอ ให้ดู กำลัง ไอ้นี่ กำลังโผล่มาก็มีเนี่ย มันเป็น เยอะมาก โผล่มากำลังโผล่จากดินน่ะ ดูสิเนี่ย เนี่ย เต็มไปหมดเลย เนี่ยโอ้ตายแล้วเหยียบขอโทษค่ะ เห็นไหมเนี่ย อู้ เยอะเกินเนี่ย ตรงนี้ก็มี ทางนี้ ไปทางโน้น เนี่ย อันเนี้ยเป็นกอเป็นกอมันออกมาเป็นช่อเป็นช่อ มันเยอะเนี่ย แทงดินออกมา เหมือนเห็ดเผาะบ้านเราเลยพอมันแทงออกมามันเป็นอย่างเงี้ย เนาะ เนี่ย เห็นตามดิน ดูดิ หน้ารถจอดทางโน้น แล้วมัน มันเดะมันดกมากค่ะ ดกจนเป็นไอ้นี่เลยน่ะ <laughs> ดูสิ แล้วตรงนี้ เนี่ย เนี่ยค่ะ เนาะ เดี๋ยวจะเก็บละ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฝรั่งมันคงจะงงว่าอีนี่มันทำอะไร <laughs> มีแต่คนมอง สนใจละ <laughs> ได้เห็ดกิน <laughs> เห็ดยิ่งหายากอยู่ นี่เดี๋ยวหันมาทางนี้ก่อน โอ้นี่เกือบนั่งทับ เนี่ยค่ะ สีมันจะมองยากนิดนึง เพราะมันแดดมันไอ้นี่ นี่นะคะ เนี่ย เนาะ แดดมัน <laughs> เดี๋ยวจะลงไปเอาข้างล่างตรงนั้นค่ะ นี่นะคะ จะดูว่าจะได้กี่ดอก ตัดไปก่อนตัวนี้ หลายดอกอยู่เนี่ย ดูว่ากอนี้ได้กี่ดอก ดกเกิน ดกมาก ตัวนี้สอง ตัวนี้กี่ดอก นี่กี่ดอก อืม จุ่มดอก ตัวตัวนี้กี่ดอก นี่กี่ดอก เฉพาะกอเดียวนี่ล่อไปสามสิบยี่สิบกว่าดอกแล้วน่ะ จะดูตรง โอ้ยลืมถ่ายรูป ลืมถ่ายรูป มันดกจัดเลยลืม นับไม่ไหวมันเยอะมากอะ่ะ เยอะเกิน เนี่ย Det var mye matblikksopp her. Så bare ett sted det var mye, så sånn. Det er over over førti, sikkert hundre stykker. Jeg tror det. Det var mye. Det er bare en sted her. Jeg er ikke helt ferdig her. Så den, ja. Under benet mitt. Så han gutten her. Og de de to her. De liten også. Til den side. Ja. Så dem. Ja.